รวยจนแม่ตกใจวิ่ง ราศีเมษในปี 2567 บารมีปู่เสือ แม่ลองคิดอำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ลูกเอ๋ย แม่ตกใจหมดเลยเพราะว่าโชคชะตาของท่านจะเจริญเกินหน้าเกินตาแม่ยินดีกับตัวท่านด้วย เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ วิ่งตกใจวิ่งประกาศไป10 กว่าบ้าน บ้านหลังนี้ลูกข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการจบปริญญาไม่ว่าจะเป็นการทำสิ่งใดก็ตามเงินทองก็เข้ามาเต็มกระเป๋า ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะทำอะไรก็ราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด การเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเงินทองก็เข้ามา ทำให้ท่านรู้สึก เกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้า เงินมันเข้ามาเต็มกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นเลขเสี่ยงนำโชค ไม่ว่าจะทำสิ่งใดเงินทองก็เข้ามา ติดต่อเจรจาก็มีแต่ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู โชคชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงพลิกผันทำให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ข่าวดีบังเกิดการจัดแจงกับลูกหนี้ ถ้าท่านมีลูกหนี้ท่านจะได้เงินคืน ถ้าท่าน เป็นลูกหนี้เขาท่านจะได้ใช้หนี้สินทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มมีการคล่องตัวเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่น สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน การพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันไป ท่านควรที่จะต้องจัดแจง กับทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิด ความรวยของท่านจะรวยไม่ยันตั้งตัวแต่โชคชะตามีเกณฑ์ข่าววิวา ในปีนี้ข่าววิวาจะเข้ามาเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแต่งงาน นะครับญาติแต่งงานนะครับพี่ชายแต่งงาน อะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับคนอื่น ข่าววิวาเข้ามาเยอะแยะมากมายแล้วตัวท่านล่ะ นะครับเพราะว่าดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยแต่ว่าข่าววิวายังไม่มาสิ เงินทองก็ต้องจับจ่ายให้คุ้มค่า ปรับปรุงแก้ไขโชคชะตาไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยภายในบ้านท่านควรที่ต้องจัดแจงให้ดีซ้ายมังกรขวาเสือขาว จัดแจงอย่าไปยุ่งกับด้านขวา เพราะว่าด้านขวาก็เปรียบเหมือนดังจิตใจเหมือนหญิง นะครับเปลี่ยนแปลงอารมณ์รุนแรง จัดแจงให้ดีครับท่านชาย ท่านหญิงก็จัดแจงให้บังเกิดโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วงชะตาในช่วงนี้อาจจะต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ ไม่มีใครเข้ามาปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การรื่นเริงสังสรรค์เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะมีความสุขเป็นพิเศษ ท่านจะได้ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแต่ว่าอยู่เป็นการเข้าไปพูดคุยการเสแสร้งใส่กันเกิดขึ้นในโชคชะตา เสแสร้งก็ต่างคนต่างอยู่ก็อยู่ไปก็มีความสุขก็โอเคนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในปีนี้ จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นระวังเรื่องกฎหมายตุลาการการเซ็นสัญญาการต่อรอง ขอให้ทุกท่านแช่มชื่นประสมเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมายคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ